ครับ สาเหตุที่งานวาร์ป ผมคิดว่าโปรแกรมช่วยกดก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ หัวนมซิ่งด้วย ถ้าเรากดพร้อมกันล่ะ เห็นไหม วาร์ปเลย อันนี้ผม ตรงนี้ข้างล่างนะ เดี๋ยวแกะให้ดูใหม่ ทีละอัน สั่งใน Lazada ก็ได้ คู่ 3-4 ถูกสุด 20 กว่าบาท แล้วก็แพงสุดอยู่ที่ 60 อันนี้กดโดนประวัตินะ ไม่โดนเห็นไหม และหน้างาน ประวัติ ถ้าเราแปะตรงนี้มันจะไม่โดน แล้วจะโดนแถบล่างงานที่เด้งมา เห็นไหมมันจะโดนข้างล่าง สีเขียวข้างบนก็ อันนี้แถวกลางที่งานเด้งมา เอา 500 แล้วกัน ปั๊บ ปั๊บ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวดูสมมุติ เคาะรอไปเลย แล้วก็รอหนึ่ง เดี๋ยวงง นี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย อ้าว ไม่ทัน นี่เทสให้ดูนะ เพราะเวลางานมาจริงเราต้องย้ายปุ่มแรกมาอยู่ตรง ถ้ารับงานจริงเราต้องย้ายปุ่มแรกมาอยู่ตรงนี้ ประมาณเนี้ย แต่ผมไม่ได้มาร์กไว้ผมจำได้ เนี่ยครับ <coughs> ที่ว่างานวาร์ปเห็นไหม เคาะ2นิ้วพร้อมกันไปเลย รอไปเลย ถ้าเด้งมา สมมุติเด้งมาล่าง ตัวนี้ก็โอกาสติดสูงครับ เราสมมุติว่าตัวนี้ นะ ตัวหัวบนเนี่ยคือตรงที่หน้ารับงานนี้ตรงนี้นะ ถ้าเราเคาะรอล่ะ อย่างเงี้ย สมมติหัวบนเนี่ยคือตรงหน้ารับงาน แล้วเราเอาล่าง เราเคาะรอล่าง ถ้าหน้าที่2สีเขียวมันเด้งมาล่างก็คือโอกาสได้ แต่จริงซื้อมาคู่เดียวก็พอก็ได้เราสุ่มเอาว่าเอาแถวไหน อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะ มันสัมผัสได้หมด เห็นไหม เห็นไหมไวนะดูนะ นิ้วชี้ ถ้าจะกดงานจริงๆนิ้วชี้เคลียร์นิ้วโป้งรอกด3แถวก็ได้ นิ้วชี้เคลียร์อย่างเงี้ยมันจะไว ปื๊ดเลย ดูดีๆนะ กดติด เห็นไหม กดรวนเกิน เนี่ยประมาณนี้ครับที่งานวาร์ปแล้วก็โปรแกรมช่วยกดก็ส่วนหนึ่งด้วยนะ โปรแกรมช่วยกดมันก็ วาร์ปเหมือนกันแล้วก็ผมก็มองว่าตัวนี้ด้วยที่วาร์ป แล้วก็งานเห็นไม่เท่ากันถ้าบางคนก็เด้งก่อนไอคนเด้งก่อน มันได้อยู่แล้วนิ้วกดก็ได้อยู่แล้วสบายเลยนิ้วกดเรื่อยๆ ถ้างานตัวนั้นเป็นของเราอะยังไงมันก็ได้ เนี่ยครับประมาณนี้ กดไม่โดน เนี่ยประมาณเนี้ย พอเราล็อกไว้ปุ๊บเนี่ย วาร์ปไหมวาร์ปสิพอเราเคาะรอ เห็นไหม เดี๋ยวผมโหลด Click Speed มาให้ดูดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ น่าจะเร็วกว่าปีดเอาเรื่องอยู่ Click Speed Test เดี๋ยวมันโดนแป้นพิมพ์เอาออกก่อน Click Speed ตัวนี้ครับ เอา สองมือแล้วกัน นะเคาะลองอย่างนี้นะ ที่จริงมันจะได้ ประมาณ เนี่ย64มันจะเร็วขึ้นเยอะ ที่จริงถ้าเรากดมือเดียวธรรมดาอย่างเงี้ย มันจะไม่เกิน50นะนิ้วคนนะธรรมดาผมลองให้ดู แต่เต็มที่30กว่าครับ เนี่ย39 นะ เคาะข้างเดียวอ่ะมันจะช้ากว่าสองข้างนะเนี่ย30กว่าโฆษณา นะร้อนไปก่อน ถ้าถูอย่างนี้ล่ะ ถูอย่างนี้ก็โอ้โหน้อง ผมเคลียร์ดีกว่าเคลียร์จะเร็วนิ้วโป้งไหมเดี๋ยวใหม่ อันนี้สมมุติคือหัวแรกรับงานนี้ ไม่ค่อยสัมผัสล่ะ อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้สัมผัสดีกว่า ลองดูนะ ไม่สัมผัสครับเร็วเกินไม่มันสัมผัสไม่ติด
That my best friend. She a
โฆษณาเนี่ยเอาใหม่ มันจะได้30กว่าไม่เกิน50คนนิ้วเร็วคนนิ้วเร็วๆก็จะอยู่50 55นะกดข้างเดียว แต่ถ้าสองข้างเนี้ยซอยคู่อ่ะ ปาร์ตเนี่ย ร้องนี่ครับ auto click แน่ แต่ไม่ใช่นะเรากด2นิ้ว เนี่ย73ครั้ง แล้วก็ไปล็อกงาน สมมุติ ของผมจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ อันแรกเราก็เคาะรอ2มืออย่างนี้เลยนะสมมุติอันนี้อันกลาง อย่าเด้งมานะเด้งมาอันกลางนี่ต้องออกไปนะต้องใส่เสื้อเลยแต่งตัวเลย แถวกลาง แถวกลางผมล็อกแถวกลางอะแล้วก็เคาะรอ2นิ้วเลย ถ้าเด้งถ้ารับงานเด้งมาตรงกลางยังไงก็ได้ครับ โอกาสหลุดก็มีแต่หลุดน่าจะหลุดน้อยกว่า เดี๋ยวผมจะจบคลิปอย่างนี้นะครับแค่เอามาเทสให้ดู